สวัสดีนะคะ วันนี้คุณป้าพามาชม กระถางต้นไม้สุดเก๋ไก๋ของคุณป้าที่บ้านสวนนะคะ ว่ามีอะไรมาชมกันนี่ สวยไหม ของเก่าเราไม่ต้องทิ้งเนาะ อันไหนที่ใช้ได้เราก็เอามาทำประโยชน์ ปลูกต้นไม้ได้อย่างสวยงามมากเลย ไม่ต้องทิ้งนะคะ อันนี้มีประโยชน์มาก ปลูกได้สวยงามเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นกาน้ำ กาน้ำร้อนต้มน้ำ มันรั่วแล้ว แต่ว่ามันก็ใช้ประโยชน์ได้เนาะ เอามาเลี้ยงบอนไซต้นมะขามนี่ นี่ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยงามเนาะ ชอบต้นไม้ไงก็เออ เอามาใส่ อันนี้กระถางนี้ก็สวยแล้ว เลี้ยงไว้ให้โตจะเอามาทำเป็นบอนไซต่อไปอีกให้เขาแก่ก่อน ก็ที่บ้านก็จะมีปลูกไว้เยอะๆ อันนี้ อันนี้ก็ซื้อมานานแล้ว อันนี้ต้นนี้ อันนี้จะเป็น อันนี้เป็นบอนไซต้นสน แต่ก่อนต้นเล็กๆ อันนี้รอให้เขาใหญ่ก่อนค่อยเอามาขยายอีกเนาะอันนี้ก็จะสวยงามอีกแบบนึงแล้วแต่คนชอบเนาะ คนชอบต้นไม้เราก็ทำไป เราชอบแบบไหนเราก็ทำไป อันนี้ที่ปลูกไว้เมื่อเดือนที่แล้ว ขึ้นต้นใหญ่แล้ว อันนี้ดอกแก้วอยู่หน้าบ้าน อันนี้สวยงามมากต้นนี้ ต้นใหญ่มาก มองสีเขียวเยอะๆเราก็สบายตาเนาะ มี มี มีผีเสื้อด้วยนะ มีผีเสื้อมาจับเนี่ย ต้นอันนี้จะหอม เป็นดอกแก้วเนาะ อันนี้มีผีเสื้อด้วย มันหอมไง มันก็ชอบเนาะ สวยงามมาก อันนี้ต้นใหญ่ อันนี้หลายปีแล้ว สาม สองสามปีแล้วต้นนี้นานแล้ว มันขึ้นใหญ่แล้วเห็นสีเขียวๆเราก็สบายตาเนาะ ต้น ต้นใหญ่มากแล้วอันนี้ พาชมต้นไม้นะคะ รถมาก็จะเสียงดังหน่อย ชอบผีเสื้อ ผีเสื้อมันหอมอะเนาะ มันหอมแล้วก็มา มาเกาะ เนี่ย ผีเสื้อตัวนี้น่ะ เขาก็หอมของเขาเนาะ มันหอมจริงๆนะต้นนี้นะ เวลา อ่า ตอนเช้าๆ ตอนเย็นอย่างนี้ เดินผ่านนี่ก็หอมมากเลย เนี่ยผีเสื้อ เขาก็ชอบชอบเนาะ ดูผีเสื้อก็สวยสวยเนาะ แต่ว่าเสียงรถมานี่ดังดัง <laughs> ติดถนนก็ขอโทษขออภัยนะคะ เขาก็ไม่ยอมไปไหนนะ ผีเสื้อตัวนี้นะ ก็คงชอบมากเลยเนาะ มันหอมจริงๆนะ ขนาดเราอยู่เนี่ยยังหอมไปหมดเลย แบบนี้นะ ถ้าเอามาทำน้ำหอมนี่สุดยอดเลย พาดูต้นไม้นะคะ ก็ไม่มีอะไรเนาะ คุณป้าก็ชอบต้นไม้ พาดูจะได้สบายตา ไม่ไปไหนเลยดู มีเสียงนกน้อยร้องด้วย แต่ว่าเสียงรถมันดังกว่าเสียงนกไง เราก็เลยไม่ได้ยินเสียงดังเนาะ ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณป้าก็ขอฝากไว้นะคะ ถ้ายังไงก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าด้วยนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ทุกกำลังใจเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ